วันไหนที่ไม่มีคลิปลงหรือคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะทำคลิปอะไรดี การรีมิกก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ สามารถเปิดค่าการมองเห็นและสร้างรายได้เป็นอย่างดี บางคนแตกล้านแตกแสนวิว แล้วก็เปิดสร้างรายได้เพราะคลิปรีมิกก็มีหลายท่านนะครับ ใครทำยังไม่เป็นไปลองทำด้วยกันเลยครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องไปหาดูคลิปของคนอื่นที่เขาอนุญาตให้รีมิกนะครับ ผมก็จะมาที่คลิปเรียวแล้วค้นหาคำว่าคลิปล้านวิวครับ มาดูสิครับว่าเห็นไหมครับ คลิปล้านวิวนี้ยี่สิบหกล้านวิวเลยนะครับ หาคลิปที่มียอดวิวสูงๆครับมารีมิกครับ ผมก็จะเลือกคลิปนี้เลยครับ คลิปพังงานแต่งเลยครับ อือหือกินใจครับเขาอนุญาตให้รีมิกไหม อนุญาตนะครับ เครื่องหมายบวกเข้าไปเลยครับ นี่มันก็จะมีสองแบบนะครับ เป็นแบบสองจอกับแบบจอเดียวนะครับ เราไปท้ายวิดีโอในภายหลังนะครับ ผมเลือกแบบสองจอครับผม นี่นะครับเขาจะขึ้นมาให้ดูบันทึกด้วยนี่เป็นแบบสองจอ อันที่สองเป็นแบบจอเดียวครับ เลือกเลยครับ ผมใช้แบบสองจอครับ จะได้เห็นหน้าตัวเองไปด้วยครับ เราก็สามารถที่จะใส่เสียงตัวเองก็ได้นะครับ หรือจะใส่ข้อความก็ได้นะครับ เหมือนทำคลิปทั่วๆไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นการรีมิกครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็กดออกมาคำอธิบายคลิปแล้วก็ใส่แฮชแท็กเหมือนทำคลิปของตัวเองทั่วไปนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเองแค่นั้นเองนะครับ ผมก็จะใส่ชื่อคลิปให้ตรงกับเนื้อหาภายในคลิปหน่อยนะครับ อ่าเป็นการพังงานแต่งอ้ายไปแบบนั้นนะครับแฮชแท็กงานแต่งผู้บ่าวเก่าอ่าเพราะว่าผู้สาวมาพังงานแต่งนะครับ คลิปนี้ ยี่สิบหกล้านวิวเลยครับ ว่าเราตั้งเป็นสาธารณะไหม เมื่อได้ไปแบบพอใจก็โพสต์เลยครับ
เป็นไงล่ะครับ การรีมิกคลิปมันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ วันไหนที่คิดคอนเทนต์ไม่ออก ไม่มีคลิปที่จะลง อย่าลืมนะครับ การรีมิกคลิปก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งบางทีคลิปที่รีมิกอาจจะปังพาดันช่องของคุณให้เปิดสร้างรายได้ได้ไวๆขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ทำคลิป เปิดสร้างรายได้ไวไปด้วยกันครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ